สวัสดีครับเพจโอปป้าพ่อลูกอ่อนนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับตอนนี้อยู่ที่ตึก เอ่อ เอส ซี Asset น่าจะใช่นะครับหรือ เอส ซี จี วะ What? <laughs> นี่ครับตึกที่มีเอ่อกองกปวครับที่เราส่งเอกสารกันนะครับกองทุนประกันวินาศภัยนั่นเองนะครับจะมาดูเห็นว่ามีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่านะฮะมาวางเอกสารไว้ในตะกร้าที่นี่ได้นะครับก็คือที่เราส่งเอกสารมาเนี่ยก็จะมาส่งที่อาคารนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปจอดรถก่อนนะครับไปแล้วเดี๋ยวเจอกันครับเข้าอาคารครับ
If you wanna have a good time, no more playing around, but now's the time to cross the line.
หลังจากเข้ามาในตึกแล้วนะครับก็จะเดินมาเขาบอกเออพี่ security เขาบอกว่า ให้เดินมาตรงตลาดข้างหลังนะครับจะเจอกปวนะครับก็เดี๋ยวลองเดินกันไปนะฮะ เพราะว่าบอกเขาว่าอยากเจอเจ้าหน้าที่นะครับจะได้สอบถามด้วยว่าโทรไม่ติดนะครับอ่ะเดี๋ยวตามผมกันมาเลยนะครับจะเป็นยังไงนะก็เดี๋ยว วันนี้ก็ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าจะมาหาข้อมูลให้ เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตาม TikTok โอป้าพ่อลูกอ่อนอยู่ก็มาที่ตึกเลยเนี่ย นะครับนี่ตึก นะตึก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 อยู่ที่ตึกแล้วนะ นี่เดี๋ยวผมอัดเป็นคลิปนะครับตัดต่อให้นะนะครับ ไปไปดูกันนะ
A few minutes later.
ครับวันนี้ผมมาช่วยอีกหนึ่งช่องทางประชาสัมพันธ์นะครับให้กับเพื่อนๆทุกท่านเลยที่เอ่อเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลงทะเบียนยื่นออนไลน์เรียบร้อยหรืออยากจะไปยื่นด้วยตัวเองนะครับที่เอ่อกปวนะครับสวนลุมไนท์บาซ่าที่เดอะบาซ่านะครับที่ผมลงรายละเอียดไว้นะครับตอนนี้ผมอยู่นะครับรายงานสดที่ตึกกปวเลยนะครับวันนี้วันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงสามสิบเจ็ดนาทีครับเอาล่ะนะฮะตอนนี้นะครับ ผมสอบถามเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่านะฮะถ้าเราส่งนะครับเอกสารแบบนี้ที่ผมจ่าหน้ามานะครับ อี เอ็ม เอส นะครับ ให้ส่งแบบลงทะเบียนนะครับผู้รับนั่นหมายความว่าถ้าลงทะเบียนผู้รับเนี่ยเอกสารนะครับมีเจ้าหน้าที่รับแน่นอนนะครับชัวร์ๆนะครับแล้วทีนี้นะครับถ้าส่ง ทางไปรษณีย์เนี่ยทำอย่างไรให้แน่ชัดว่าใช้เอกสารอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแต่ก่อนอื่นถ้าใครยื่นด้วยตัวเองนะครับสามารถรวบรวมเอกสารได้ข้อดีของการไปยื่นด้วยตัวเองนะครับที่เดอะบาซ่าสวนลุมไนท์บาซ่าเนี่ยก็คือ มีเจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่ด้านหลังเรานะครับช่วยนะครับในเรื่องของตรวจเอกสารนะครับแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมายื่นที่นี่นะครับเอาเอกสารตัวจริงมายื่นที่นี่ตอนนี้นะครับไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่ไม่รับเลยนะครับอันนี้ไม่รับเลยนะครับ ย้ำว่าไม่รับอันนี้ข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับสดๆเลยนะฮะมาต่อ สถานที่นะครับอันนี้ชัวร์ๆแล้วนะครับที่หน้าตึกนะครับที่สวนลุมไนท์บาซ่านะครับแล้วก็นะครับขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับตามที่ผมลงรายละเอียดไว้ใน TikTok นะครับทีนี้เนี่ยนะครับเอกสารที่เราต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกัน สำหรับใครนะครับที่ต้องการส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะครับที่ผมทำให้นะครับก็ตามนี้เลยนะฮะ ตามนี้เลยนะครับนี่ดูช้าๆนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับมีใบรับรองแพทย์นะครับสำเนานะฮะนี่เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดพิมพ์รายละเอียดลงไปให้อีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าใครสะดวกไปยื่นด้วยตัวเองนะครับก็เตรียมเอกสารตัวจริงไปให้ครบนะครับเซ็นสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปที่เดอะบาซ่าสวนลุมในบาซ่านะครับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะครับก็ไปที่นั่นคิว Walk in เจ้าหน้าที่แจ้งมาแล้วรับวันละห้าร้อยคิวนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวก Walk in นะครับจองผ่านไลน์เออผ่านแอปพลิเคชันคิวนะครับที่ผมเออทำตัวอย่างไว้ให้แล้วนะครับในคลิปนะครับก็เอออันนั้นจะรู้สึกจะประมาณ หนึ่งพัน คิวต่อวันนะครับก็ไประบุดูไปดูคลิปดูนะครับผมไล่ลงคลิปให้แล้วนะครับก็สรุปประมาณนี้นะครับใครส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยวผมจะ confirm เอกสารว่ามีอะไรบ้างพิมพ์ลงไปให้ก็เช็คนะครับให้เรียบร้อยนะครับให้ครบแล้วค่อยส่ง อี เอ็ม เอส นะครับผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้นะครับมารายงานสดเพราะอยากรู้ว่าเอามาส่งที่ตึกได้ไหมเอกสารสรุปไม่ได้นะครับก็ไปส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส น่าจะเป็นช่องทางที่สะดวกสุดส่งแบบมีผู้ตอบรับนะครับ โอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยกดหัวใจให้ด้วยนะครับโอปป้าพ่อลูกอ่อนครับ